สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับมาอีกแล้วพี่นะกับแผงจรพระเครื่องนะครับแผงจรพระเครื่องวันนี้บอกเลยว่าเป็นพระที่หลากหลายนะพี่นะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงนะครับนะรูปแบบหลากหลายแน่นอนนะครับวันนี้ก็200 300พี่นะนะครับพร้อมส่งทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่นะวันนี้มีอะไรให้พี่ได้เร้าใจได้รับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับรายการแรกวันนี้นะครับนะเอาเป็นเหรียญนี้เลยแล้วกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อขำนะครับนะพระกำแพงเพชรนะครับหล่อโบราณสายกำแพงเพชรนี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหดูเนื้อดูคราบเบ้านะครับนะดูร่องรอยการหล่อโบราณนะครับดูเนื้อดูคราบเบ้าดูร่องรอยการหล่อโบราณครับพี่เห็นไหมด้านหลังนี่ขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับด้านหลังนี่ขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่นะครับโอ้โหชัดเจนชัวร์ซะขนาดนี้นะครับเอา300นะครับ300 บาทครับพี่นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อขำกำแพงเพชรนะครับเอาไป300 บาทนะครับองค์นี้ครับพี่นะชินราชอินโดจีนนะครับชินราชอินโดจีนร่องรอยการหล่อโบราณคราบความเก่านะครับนะบอกเลยว่าเร้าใจและระทึกใจแน่นอนนะครับเนื้อด้านหลังนี่ดูเห็นไหมนะครับเทหล่อโบราณก็จะมีเขาเรียกอะไรร่องรอยการยุบการย่นนะครับร่องรอยเนื้อที่แหว่งแหว่งนะครับเนื้อแหว่งแหว่งก็มีนะครับนะทำให้เราได้พิจารณาครับพี่นะครับอันนี้ไม่มีโค้ดนะครับนะแต่เนื้อบอกเลยว่าเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับเป็นเกล็ดกระดี่เลย300 บาทนะครับนะองค์นี้พี่นะเอา300 บาทนะครับไปกันต่อองค์นี้ เนื้อพระองค์นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับสำหรับหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับดูเนื้อดูความคมนะครับนะดูรอยย่นนะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะครับนะเนื้อกะลานะครับเนื้อโซนกะลาเลยพี่เอาแบบว่าเบาๆนะ300 บาทนะครับนะหลวงพ่อแก้วหลังแบบเนื้อโซนกะลานะครับแล้วก็แหวนสำหรับแหวนวงนี้นะครับไม่ธรรมดาแล้วพี่นะครับเป็นแหวนที่ไหนนะครับหลวงพ่อม่วงบ้านทวนหรือเปล่านะครับดูแหวนเนี่ยนะครับดูการลงรักดูคราบความเก่า นะครับดูการลงรักดูคราบความเก่าครับพี่นะแหวนหลวงพ่อม่วง ดูเนื้อนะครับดูเนื้อดูผิวพรรณดูทรงนะครับดูเนื้อดูผิวพรรณดูทรงครับพี่อันนี้ลงรักชัดเจนนะครับคราบรักนี่ยังหนาปึกอยู่เลยคราบรักยังหนาปึกอยู่เลยพี่เอา300นะครับนะแหวนหลวงพ่อม่วงนะครับ300 บาทแล้วก็พระท่ากระดาน แหมท่ากระดานองค์นี้พี่ดูเนื้อนะครับดูเนื้อดูคราบความเก่าเลยนะครับนะบอกเลยว่าขึ้นมาพืบภาพนะครับขึ้นมาพืบภาพเลยพี่สำหรับพระท่ากระดานองค์นี้นะนะครับด้านหลังครับพี่นี่คือความเขาเรียกอะไรความแห้งนะพี่นะความแห้งความเก่าแดงเดิมๆแดงนิดๆแดงหน่อยๆแดงแบบอร่อยครับพี่นะครับ300 บาทครับพี่พระท่ากระดานนะครับเอา300 บาทพระคง สำหรับพระคงองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับดูเนื้อเด็นะครับดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับพี่ลองดูเนื้อดูพิมพ์และดูทรงนะครับสำหรับหลวงพ่อคงนะครับหลวงพระคงนะครับพระคงบอกหลวงพ่อคงพระคงนะพี่นะนะครับพระคงลำพูนพระคงเอา300นะครับพระคงเอา300อันนี้เป็นพระสมเด็จนะพี่นะครับเป็นพระสมเด็จหลังร5ไหมใช่ไหมนะครับพี่ลองกันช่วยพิจารณานะพี่นะพี่ดูเนื้อเด็นะครับดูเนื้อมีคราบทองบางๆด้วยนะครับมีคราบทองบางๆด้วยพี่นะครับพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับและมีคราบทองบางๆอันนี้มีใบหูด้วยนะ นะครับสำหรับองค์นี้มีใบหูด้วยพี่ ธรรมดาที่ไหนอะเนี่ยธรรมดาที่ไหนแล้วพี่นี่ดูเนื้อด้านหลังนี่นี่ครับเนื้อนี่เป็นก้อนก้อนก้อนเลยนะครับน้ำหลังรอห้าหลังรอห้าเอา300นะครับนะสมเด็จหลังรอห้าเอาไป300 บาทแล้วก็อันนี้เป็นขุนแผน สำหรับขุนแผนองค์นี้เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับขุนแผนเนื้อดินพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่ออะไรพี่นะครับเดี๋ยวดูให้นะครับขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมหลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวงครับพี่นะครับรุ่นอะไรรุ่นหนึ่งหรือรุ่นอะไรเนี่ยนะครับหลวงปู่สวงครับพี่เทวดาเดินดินนี่ครับ300นะราคาแบ่งเลยเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็ช้างสำหรับช้างองค์นี้นะครับน่าจะเป็นสายใต้ครับพี่หูทองอร่ามงามตาเหลือเกินนะครับทองอร่ามงามตาเหลือเกินพี่นะเป็นช้างหล่อโบราณนะครับช้างหล่อโบราณครับพี่นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย ร่องรอยการหล่อนะครับคราบความเก่าคือครบอ่ะองค์นี้บอกเลยว่าครบถ้วนนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่ครบถ้วนนะครับนะเป็นช้างหล่อโบราณเก่า300 บาทนะครับนะพร้อมตลับเลยพี่เอาไป300นะครับเอาไป300 บาทนะแล้วก็สมเด็จนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนะพิมพ์เส้นได้เนื้อสวยมากพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับดูเนื้อดูค่าแป้งดูเนื้อหามวลสารนะครับที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับค่าแป้งเนื้อหามวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อพระครับพี่นี่ดูเนี่ย นะครับดูความชัดเจนเนี่ย นะครับโหองค์นี้บอกเลยว่าค่าแป้งเดิมมากนี่ครับค่าแป้งเดิมมากครับพี่นะครับค่อยๆไล่ให้ดูนะครับค่อยๆไล่ให้ดูครับพี่นะครับค่าแป้งเก่าๆเดิมๆแบบนี้พี่นะครับแล้วเราไม่จัดได้ไงอ่ะค่าแป้งเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับไม่จัดได้ไงดูเนื้อเนี่ย นะครับมวลสารมาเป็นก้อนๆๆเลยมวลสารมาเป็นก้อนๆๆเลยพี่ นะครับเจอแบบนี้ต้องจัดเจอแบบนี้ต้องจัดครับพี่เอา300นะครับหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะพี่นะนะครับเอาไป300 บาทนะครับหมายเลขหนึ่งเดี๋ยวใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้เลยนะครับนะใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้เลยพี่นะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับหมายเลขหนึ่งเอาไป300 บาทนะครับหมายเลขหนึ่งอ้าวจัดได้จัดนะพี่นะเนื้อแกร่งมากนะครับเนื้อเก่าและแกร่งมาก ไปต่อนะครับไปต่อจะเป็นองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นพระเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพระปิตานะครับนะ ชุบรักนะครับชุบรักครับพี่นะดูเนื้อด้านหลังเนี่ยพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยเป็นไงนะครับนะความเก่าความแห้งนะความเก่าความแห้งเป็นไงแตกแยะเลยดินี่รอยลักลั่น นะครับรอยลักลั่น องค์นี้นะพี่นะครับสายวัดสะพานสูงนะครับสายวัดสะพานสูงเอา300นะครับเอา300 บาทสายวัดสะพานสูงรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้บอกเลยว่าออกคราบแดงเลยออกคราบแดงเลยพี่ดูเนื้อดินะครับพี่ดูเนื้อดูทรงดูพิมพ์นี่นะครับออกคราบแดงเลยไหมนะครับบอกเลยว่าว้าวุ่นเลยนะครับเนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้ทรงแบบนี้นะครับไม่โอ้โหบอกเลยว่ามันไม่เคยเจอนะพี่นะและเก่าปึ๊กเลยนี่ออกแดงเลยนะพี่นะเนื้อออกแดงเลยดูช่อเขาเนี่ยช่อเดิมๆนะครับช่อเดิมๆ300นะครับ300รูปหล่อพ่อเงินนะครับเอาไป300 บาทแล้วก็นี่ครับพี่เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านหลวงปู่ทวดพี่ดูเนื้อแล้วกันนะครับดูเนื้อด้านในดูคราบเนื้อว่านดูคราบความเก่าเม็ดมวลสารต่างๆพิมพ์ทรงนะครับเม็ดมวลสารต่างๆพิมพ์ทรงแล้วดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมนะครับเนื้อแห้งแห้งจนแบบว่าเนาะโอ้โหสุดๆอะพี่นะครับเป็นเม็ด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 เลยนะครับแห้งจนแบบสุดๆเลยพี่นะครับมันไม่ค่อยได้เจอนะนะครับไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะนะครับเนื้อว่านแห้งๆแบบนี้เก่าๆและอยู่ในเลี่ยมเดิมๆ300นะครับเนื้อว่านเอาไป300โอ้โหเจอที่ไหนแล้วพี่เนื้อแบบนี้นะครับแล้วก็พระสมเด็จองค์นี้ สำหรับสมเด็จองค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะพี่ดูเนื้อความหนึบความนุ่มเนี่ยนะครับนะนี่เนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับมีความชุ่มฉ่ำร่องรอยในการใช้งานชัดเจนครบถ้วนนะครับร่องรอยในการใช้งานครับพี่ชัดเจนและครบถ้วนดูเนี่ย นะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะใครไวใครได้นะครับนะโอ้โหบอกเลยว่าราคาแบ่งปันนี่ดูรอยยุบรอยย่นรอยย่อยนะครับร่องรอยหลุดร่อนของเนื้อหามวลสารด้านหลังนี่รอยปูไต่ชัดๆเลยรอยปูไต่รอยหนอนด้นเห็นไหมเป็นรอยด้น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 เห็นไหมนะครับเป็นรอยยุบรอยย่นรอยยุบรอยยับนะพี่นะครับเนื้อด้านหลังชัดเจนมากนะครับเนื้อด้านหลังชัดเจนมาก300หมายเลข2เอ้าอุ้ยหมายเลข2นะพี่นะนะครับโหความแกร่งเป็นไงนะครับนะบอกเลยว่าลองให้ดูเลยนะพี่นะความแกร่งนี่โหแกร่งจริงไม่มีชำรุดนะครับแกร่งจริงไม่มีชำรุดนะพี่นะนะครับหมายเลข2นะครับนี่ test ให้ดูเลยนะครับทดสอบให้ดูเลยพี่ไหมเสียงนี่แกร่งมากนะครับไม่ใช่แล้วหลุดมือ <laughs> นะครับอ่ะหมายเลข2นะครับหมายเลข2 300 บาทนะครับนะพี่นะนะครับหมายเลข2แหมเมื่อกี้ test ให้ดูเลยนะนะครับไปต่อนะครับไปต่อครับพี่นะเหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรอ่ะหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับเหรียญพ่อกันวัดพญาตครับพี่หูเหรียญยังสวยเหรียญยังเดิมนะครับเหรียญยังสวยเหรียญยังเดิมนะพี่นะวัดพระญาติครับพี่อยุธยานะวัดพระญาติอยุธยาครับพี่นะครับเหรียญสวยคมชัดลึกจัดได้จัดนะจัดได้จัด300 บาทนะพ่อกัน เอา300แล้วก็ขุนแผนห้าเหลี่ยมองค์นี้นะครับเป็นห้าเหลี่ยมเนื้อดินนะเป็นห้าเหลี่ยมเนื้อดินครับพี่ดูเนื้อดิ นะครับพี่ดูเนื้อดูความเก่านะครับพี่ดูเนื้อดินนะครับดูเนื้อดูความเก่าแล้วพี่ดูร่องรอยเนื้อดินของเขาดิ โอ้โหพี่ธรรมชาติจริงๆนะครับธรรมชาติจริงๆดูรอยด้านหลังนี่นะครับดูรอยกดลายนิ้วมือเนี่ยนะครับพี่ลองดูรอยกดลายนิ้วมือเนื้อเป็นชั้นชั้นเลยไหมนะครับเนื้อเป็นชั้นเลยพี่ยุทธยาจ๋าๆเลยยุทธยาจ๋าๆเลยพี่นะครับยุทธยาแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับยุทธยาแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่นะครับ300 บาทนะพี่นะครับขุนแผนห้าเหลี่ยมเนื้อดินยุทธยา300 บาทนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย นะหล่อจนย่นนะครับหล่อจนย่นนะครับเหรียญหล่อพ่อทานะครับนะหล่อโบราณนะครับพี่ดูเนี่ยเห็นไหมร่องรอยยุบร่องรอยย่นนะครับนะพ่อทาจ๋าพ่อทาจ๋านะครับ300 บาทพอจะได้ไหมนะครับนะราคานี้สภาพพระแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ300 บาทครับพี่หลวงพ่อทานะครับหลวงพ่อทาแล้วก็ต่อเนื่องกันไปนะครับกับพระองค์นี้ สำหรับพระองค์นี้นะพี่นัทนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรสมเด็จขี่แพะนะครับนะเป็นปู่ทิมโรงกู่นะครับหลวงปู่ทิมวัดพระหาดไร่โรงกู่ครับพี่นะครับโรงกู่เก่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะมีให้ค้นหาในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีนะครับนะหลวงปู่ทิมโรงกู่นี่ชัดเจนเลยนะครับนะองค์นี้นะอย่าพลาดอย่าพลาดครับพี่เอา300นะครับ300 บาทครับพี่หลวงปู่ทิมขี่แพะนะครับนะสมเด็จสมเด็จมีแพะ300 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบ สำหรับรูปหล่อองค์นี้นะครับเป็นการหล่อโบราณอย่างชัดเจนครับพี่คาบเบ้านะครับคาบเบ้าคาบความเก่าพี่มองเห็นอยู่แล้วพี่มองออกอยู่แล้วนะครับคาบเบ้าคาบความเก่านะครับพี่มองเห็นอยู่แล้วมองออกอยู่แล้วพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมเนื้อคาบบงคาบเบ้าชัดเจนมากนะครับเนื้อคาบบงคาบเบ้าเขาชัดเจนมาก เอา300นะพ่อทบนะพ่อทบเพชรบูรณ์เอาไป300พระปิตามือไขว้นะครับองค์นี้ก็น่าลุ้นน่าแบบว่าน่าศึกษาน่าสะสมนะครับองค์นี้ก็น่าศึกษาและน่าสะสมว่าพี่ๆดูเนื้อเขาดิ เห็นไหม นี่การไขว้มือปิดเลยนะครับนี่คือการไขว้มือปิดเลยนะพี่นัทนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับองค์นี้เป็นพระปิตามือไขว้แต่ไม่รู้สำนักไหนนะพี่ดูตัวยันเนี่ยยันเป็นเส้นขนมจีนเลยเฮ้ยยันเป็นเส้นขนมจีนเลย300นะครับนะปิตามือไขว้ ปิตามือไขว้เอา300นะครับไปต่อ องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับนะเป็นเหรียญรูปไข่เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเงินครับพี่อันนี้วัดดอนเยหอมนะครับรุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้ายไม่ธรรมดาแล้วพี่นะครับรุ่นสุดท้ายนะครับหลวงพ่อเงินเอา200นะครับ200 บาทเจ้าพี่นะครับพ่อเงินวัดดอนเยหอมรุ่นสุดท้าย200 บาทนะครับรุ่นสุดท้ายเอาไป200แล้วก็องค์นี้ครับพี่วัดเกตเนี่ยองค์นี้พี่นัทนะครับเอาเป็นหมายเลข3แล้วกันดูเนื้อดินะครับดูเนื้อดูความเก่าดูความแห้งเนื้อปริเนื้อแยะเนื้อรั่นนะพี่นัทเนื้อราวรั่นทั่วทั้งองค์พระเนี่ยทั่วทั้งองค์พระครับพี่7ชั้นใช่ไหม1 2 3 4 5 6และ7ครับพี่7ชั้นนิยมนี่ครับแหมอกเป็นร่องสวยงามจริงๆนะครับนะวงสวิงงามๆน้ำเนื้อด้านหลังครับพี่เกิดจากความแกร่งความเก่านะครับนะมาพร้อมตลับพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับหมายเลข3โอ้พระยังสวยเลยพี่ดูดิหมายเลข3ก็300 บาทนะครับ300 บาทวัดเกตนะครับวัดเกตเอา300 บาทนี่ให้เห็นชัดๆเลยนะเนี่ยนี่คือให้เห็นชัดๆเลยพี่หมายเลข3นี่เอา300 บาทนะครับหมายเลข3ต่อเนื่องกันไปนะครับต่อเนื่องกันไปครับพี่นี่ครับกับพระองค์นี้นะครับหลวงปู่หมุนองค์นี้นะพี่นะครับเป็นหลวงปู่หมุนครับพี่นะครับรุ่นอะไรอ่ะรุ่นนั่งเมฆป่ะหรือรุ่นอะไรเนี่ยมีจีวรด้วยนะครับมีจีวรด้วยพี่นะครับหลวงปู่หมุนเนื้อผงพุทธคุณนะครับหลวงปู่หมุนเนื้อผงพุทธคุณแหมราคานี้เราก็ราคานี้เราก็300เท่านั้นนะครับ300เบาๆ300บางๆนี่พี่นะครับ300 บาทใครไวใครได้นะครับแบ่งปันเลยพี่พระอย่างสวยเลยไม่ช้ำเลยนะพระอย่างสวยไม่ช้ำเลยพี่300 บาทเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับไปต่อเลยพี่นะครับหลวงพ่อโสธร สำหรับหลวงพ่อโสธรตรงนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเลย นะครับดูเนื้อดูพิมพ์และดูทรงเนี่ยนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับพ่อโสธรปี2543นะครับหลวงพ่อโสธรปี2543ครับพี่นะครับอันนี้มี number ด้วยเนี่ย212ไหม โอ้โหพี่นี่ตอกด้วยเอาไป300นะครับหลวงพ่อโสธรกะไหล่ทองนะครับหลวงพ่อโสธรกะไหล่ทอง300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้ก็จะเป็นชินราชนะครับนะองค์นี้เป็นชินราชนะพี่นะนะครับเป็นชินราช เขาเรียกว่าอะไรนะชินราช ชินราชวัดดอนไหมนะวัดดอนเยหอมไหมนะพี่ลองดูเนื้อดินะพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดินะชินราชวัดดอนเยหอมเอา300นะครับวินเทจเก่าเลยเนี่ยนะครับวินเทจเดิมๆแล้ว300ชินราชวัดดอนเยหอมแล้วก็ชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับดูเนื้ออมเขียวเลยพี่นะครับคราบแดงจับให้พรึบพรับเลยคราบแดงนี่จับให้พรึบพรับเลยพี่เห็นไหมนะคราบความเขียวคราบความเก่าคราบเขม่าต่างๆนะครับที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะพี่นะดูเนื้อเนี่ย เนื้อสวยมากนะผมต้องบอกก่อนเลยว่าเนื้อองค์นี้นะต้องใช้คำว่าเนื้อสวยมากนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วนะผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแล้วพี่นี่ครับนะไม่มีอีกแล้วด้วยนะครับไม่มีอีกแล้วด้วยนะครับเอา300นะครับชิวราชพิมพ์ต้อเอาไป300นะครับแล้วก็อันนี้เป็นรุ่นเขาเรียกรุ่นอะไรนะรุ่นหลวงพ่อเดิมอะนะครับรุ่นเปลวเทียนไหมเปลวเทียนใช่ไหมที่เขาเรียกกันอะ เนี่ยพี่ดูความเก่าเลย เอา200นะครับเอา200พ่อเดิมนะพ่อเดิมเอา200ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณไม่ธรรมดานะพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ยนะครับดูเนื้อดูพิมพ์และดูทรงเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณครับพี่น้ำเนื้อตะกั่ว น้ำเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ ปี45นะครับปี45สวยเก่าเดิมนะครับสวยเก่าเดิมเอา300นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเอา300แล้วก็องค์นี้เป็นสมเด็จหักครึ่งเสี้ยวพี่แต่เนื้อสวยมากนะครับนี่ผมนำมาแบ่งปันเนื้อให้เลยนะผมนำมาแบ่งปันเนื้อเลยเดี๋ยวพี่ดูเนื้อเขานะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์อะไรนะครับเป็นพิมพ์อะไรดูเนื้อเขาเนี่ยนี่ดูเนื้ออะไรเนี่ยนะครับดูเนื้อด้านหลังนี่บอกเลยว่าจ๋าจ๋าเนื้อชัดๆนะครับเนื้อชัดเนื้อชัดเจนมากนะครับสำหรับองค์นี้นะ300นะครับสมเด็จครึ่งเสี้ยวเอา300นะครับแบ่งให้แบ่งปันกันไปเอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็เหรียญตัวนี้ นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของ พระครูบวรธรรมกิจนะครับปี2490แนว2490เอาวัดบ่อเงินแนววัดบ่อเงินเอา300นะครับผูกพันธเสมาครับพี่วัดบ่อเงิน300 บาทนะครับ2490นะครับพระครูบวรธรรมกิจแนว300 บาทแล้วก็พระกิ่งสีเงินองค์นี้นะพี่นะครับพลายเงินกระไรเงินหรืออะไรก็ไม่รู้นะพี่ออกเงินเงินนะครับออกเงินเงินครับพี่นะครับพระกิ่งองค์นี้สวยนะครับสวยสง่าผ่าเผยสวยสง่าผ่าเผยนะครับเนี่ยนะครับต้องตาต้องใจเหลือเกินเลยพี่นำเบอร์ต้นๆด้วย74นะครับ74แล้วก็มีโค้ดทอทหารเนี่ยปู่ทิมหรือเปล่านะครับปู่ทิมหรือเปล่าพี่ยังดูที่ทอทหารเนี่ยนะครับทอทหารชัดเจนด้วยทอทหารชัดเจนซะด้วยนะครับนะเอา300นะครับเอา300โอ้โหราคานี้นะครับไม่มีอีกแล้วราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่นะนะครับแล้วพระองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จที่มีความเก่าอ่ะพี่นะครับอันนี้เป็นลักแดงไปไหนที่เขามันย่นออกไปหมดแล้วพี่ดูดิ นะครับมันเป็นรอยย่นอ่ะเหมือนเขาทาสีหรือเป็นลักอ่ะแต่เนื้อสวยมากอ่ะพี่นะครับเนื้อสวยมากอาจจะเป็น เขาเรียกสมเด็จอะไรนะ สมเด็จผงกระดูกผีป่ะที่โคราชอ่ะพี่ใช่ไหมเนี่ย นะครับใช่ไหมผงกระดูกผีไหมใช่ไหมหรือไม่ใช่ นะแต่เนื้อแบบโอ้โหดูเนื้อจัดจ้านเลย นะครับเนื้อแบบนี้มันไม่ค่อยได้เจอนะครับเนื้อแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอพี่นะพ่อพุ่มวัดโคกสวายไหมใช่หลวงพ่อพุ่มไหมพี่ลองช่วยพิจารณานะใช่ไหมสมเด็จหลวงพ่อพุ่มวัดโคกสวายอ่ะนะครับเป็นสมเด็จผงกระดูกผียุคต้นๆอ่ะ เนี่ยใช่หรือเปล่านะถ้าใช่ work เลยนะไม่มีแล้วนะครับหมายเลข4 300นะครับเอาแบ่งกันไปศึกษานะครับแบ่งกันไปศึกษาพี่หมายเลข4นะครับหมายเลข4พี่นะองค์นี้300นะครับเนี่ยพระได้มาเดิมๆเลยพี่นะครับนะลองเข้ามาเลือกมาชมดูพี่เนี่ยลองเข้ามาเลือกมาชมดูองค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้ไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูเนื้อในเนื้อกระยาศาสตร์เลยนะครับลงรักปิดทองไปด้วยนะครับเนื้อเก่าเนื้อหนึบเนื้อนุ่มนะครับเนื้อเก่าเนื้อหนึบเนื้อนุ่มครับพี่เนื้อออกโซนกระยาศาสตร์นะครับข้ามน้ำมันตังอิ้วลอยๆนะครับมองให้เห็นความเป็นธรรมชาติขององค์พระองค์นี้นะครับมองให้เห็นความเป็นธรรมชาติขององค์พระองค์นี้ครับพี่นะครับกรอบพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับคาบทองเบาๆบางๆนะครับกรอบพร้อมแขวนพร้อมใช้คาบทองเบาๆบางๆนี่ดูเนี่ย ดูคาบทองนี่นะครับเบาๆบางๆเอางี้แล้วกันพี่นะครับองค์นี้หมายเลข5เอา300นะครับง่ายๆสั้นๆได้ใจความไปเลยนะครับง่ายๆสั้นๆได้ใจความไปเลยพี่นะครับองค์นี้หมายเลข5 300 บาทนะครับหมายเลข5นี่เดี๋ยวเขียนมาเลยนะครับหมายเลข5นะพี่นะนะครับเอาไป300หมายเลข5 300นะพี่นะนะครับยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงครับพี่นี่ดูเส้นเนี่ยนี่ดูเส้นแตกเนี่ยนะครับหลวงพ่อแดงเขาบันไดอิฐนะอันเนี้ยมันต้องใช้ความรู้ความสามารถพี่นะนะครับรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับไม่รู้เลยแต่ที่รู้ในดูหน้าเนี่ยดูหน้าดูตาไม่ผิดเพี้ยนนะครับหน้าตาไม่ผิดเพี้ยนเลยพี่นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเรานำเหรียญมาแบ่งปันให้นะครับนะใครไวใครได้ใครไวใครได้ครับพี่สำหรับพ่อแดงองค์นี้เอา300 บาทนะครับเอาไป300 บาทพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพระปิตายันยุ่งนะครับพระปิตายันยุ่งนี่ดูเนื้อเนี่ย เนื้อจ้ำแดงๆเลยเนื้อออกสาแดงๆเลยพี่นะครับสำหรับพระปิตายันยุ่งหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณครับพี่เนี่ยเป็นยันคล้ายๆเลขหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยทั่วทั้งองค์พระนะครับทั่วทั้งองค์พระครับพี่ให้อารมณ์ความคลาสสิกให้ความเข้มขลังให้ความเก่าครับพี่เป็นพระปิตามหาอุด300 บาทครับพี่หล่อโบราณนะครับนะคล้ายๆเลขหนึ่งนะพี่นะทั่วองค์บอกผมแบบนี้แล้วกันแล้วก็พระเนื้อดินนะครับสำหรับเนื้อดินองค์นี้นะครับอาจจะเป็นหลวงพ่อถิตนะครับหลวงพ่อถินหลวงพ่อถิตอะไรเนี่ยนะครับนะเนี่ยด้านหลังเป็นคล้ายๆรูปเนี่ยนะรูปมงกุฎนะรูปมงกุฎครับพี่พระสายสุพรรณบุรีนะครับพระสายสุพรรณบุรีไม่ควรพลาดครับพี่นะครับนะขุนแผนไข่ผ่าซี่หลวงพ่อถินนะครับ300แนว300พอนะครับราคาแบ่งปันแล้วก็องค์นี้ นะองค์นี้เขาว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับด้านหน้าเป็นพระประธานนะครับด้านหน้าเป็นพระประธานแล้วก็มีตัวยงตัวยันนะครับนะชัดเจนสวยเดิมแห้งเก่านะครับด้านหลังครับพี่นี่ครับพี่มีร่องรอยลายนิ้วมือนะพี่มีร่องรอยลายนิ้วมือนี่ร่องรอยเขาเรียกอะไรดินสอเขียนไว้นะหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยไอ้ผมมันก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะครับนะเพราะได้มาเดิมๆแบบนี้เนี่ย นะครับเอางี้แล้วกันเอา300นะครับแบ่งปันศึกษา300 บาทครับพี่นี่พระกิ่งหน้าอินเดียนะพี่นะพระกิ่งหน้าอินเดียยืนอินเดียหรืออะไรสักอย่างนะพี่นะบางทีผมก็ลืมเนี่ยดูเนื้อดิเนี่ยครับดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูค่าเบ้าดินะครับดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูค่าเบ้าได้เลยพี่นี่ครับองค์นี้นะสุดจะโหดสุดจะเก่าเลยล่ะสุดจะโหดสุดจะเก่าเนี่ยนี่อุดกิ่งวะเนี่ยเนี่ยครับอุดกิ่งเดิมๆวะเนี่ย นะพี่นะนี่ดูก้นเนี่ย สวยสวยสมบูรณ์แบบเลยนะเอา300นะครับ300นะครับแล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่ออุ่นนะพี่นะนะครับหลวงพ่ออุ่น ที่ไหนเนี่ย25449ไหมหรือที่ไหนอ่ะในมีอำเภอท่ายางอ่ะนะครับวัดตาลกงอ่ะนะครับหลวงพ่ออ้นตาลกงอ่ะ นะพี่นะนะครับเอาแล้วพี่เพชรบุรีซะด้วยเอา300นะเอา300 บาทนะครับ300แบ่งปัน300แบ่งปันครับพี่นะครับแล้วก็พระเปิม โอ้เปิมองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาพี่นะครับลงรักน้ำเกลี้ยงนะพี่นะนะครับรักเก่าๆรักแห้งๆรักหลุดล่อนออกไปหมดแล้วจ้ะพี่จ๋าเนี่ยครับรักเก่าๆแบบนี้ไม่จัดยังไงดูความเก่าเนี่ยดูดิเงิงไปแล้วเงิงเป็นเปลือกไม้แล้วพี่เนี่ยครับพระเปิมนะครับพระเปิมอย่าให้เสียชื่อนะครับอย่าให้เสียชื่อพี่นะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้พี่ดูเนื้อเนี่ยเนื้อละเอียดเนียนตานะครับเนื้อโซนเซตภาคเหนือนะพี่นะนะครับโอ้โหเก่าแก่งนะครับสุดมันจริงๆสำหรับองค์นี้นะเอา300 บาทนะครับ300 บาทครับพี่กับพระเปิมองค์นี้นะครับขอ300 บาทหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับหลวงปู่ทวดครับพี่หลังหนังสือ นะครับดูนี่นี่หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนี่โอ้โหสวยอารามดูนี่นี่วีดเลยเนี่ยอ้าววีดเลยเนี่ยเอา300เอานะครับปู่ทวดหลังหนังสือนะครับนะสวยคมชัดลึกนะครับสวยคมชัดลึกครับพี่300 บาทนะครับ300 บาทปู่ทวดนะครับแบ่งปันกันไปแบ่งปันกันไปครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อไป นะครับดูเหรียญดูเนื้อเหรียญเนี่ยนะครับดูพิมพ์ดูทรงดูคราบเขม่าคราบเบ้าต่างๆนะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อไปนะครับพ่อไปกำแพงโอ้ยเนื้อจี๊ดมากนะครับเนื้อจี๊ดมากเลยพี่ดูเนื้อเขาดิ นะครับเป็นเกล็ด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 เลยนะครับเนื้อเขาเป็นเกล็ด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 เลยพี่นะครับหลวงพ่อไป300 บาทนะครับหลวงพ่อไปกำแพงพี่นะครับจอบนิยม300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นของหลวงพ่ออะไรเนี่ย นะครับนะหลวงพ่อหวดนะครับพี่นะนะครับหลวงพ่อหวดวัดหัวถนนนะพี่นะนะครับตอกเลข2ด้วยเอา300นะครับตอกเลข2ด้วยเอาไป300ครับพี่ก้นเป็นแอ่งๆหน่อยนะครับพระเดิมๆพระเดิมๆเลยพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อหวดนะครับพ่อหวดหัวถนน300นะครับพ่อหวดหัวถนนเอาไป300 300แล้วก็นะครับนะแล้วก็พระองค์นี้ สำหรับพระองค์นี้นะพี่นะนะครับไม่แปลกๆตาแปลกๆใจพี่ดูดิ เนี่ยไม่รู้เป็นสังกัจจายที่ไหนนะครับไม่รู้ว่าเป็นสังกัจจายที่ไหนเอาพี่นะมีช่อเดิมๆเนี่ยได้ดูดิ นะองค์นี้เอา300เหมือนกันนะครับเป็นสายใต้หรือเปล่าเป็นสังกัจจายองค์เล็กๆอะพี่ดูดิเนี่ยแล้วพิมพ์ทรงแบบเนี้ยดูจมูกเขายื่นๆเนี่ยน่าศึกษาน่าสะสมก็พี่มันไม่ค่อยได้เจอนะพิมพ์หล่อโบราณแบบนี้นะขอ300 บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เลยเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกันนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วแล้วป่ะพี่นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่อะนะครับองค์ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยองค์ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยดูดิ นะครับหลวงพ่อกัน นะครับหลวงพ่อกันเขาแก้วครับพี่นะครับนะเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับนะไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วครับพี่นะครับเอา300 บาทเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยพี่หลวงพ่อกันเห็นไหมหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับนครสวรรค์300พี่นะครับนะใครไวใครได้นะพี่นะครับคราบแดงนี่ขึ้นจ้ำจ้ำจ้ำเลยแล้วก็องค์นี้ แหมสำหรับองค์นี้เนื้อสวยมากเลยพี่นะครับนะเป็นสมเด็จที่ไหนอะลงกุเนี่ยพี่นะครับมีคราบรักคราบทองเดิมๆคราบความเก่าคราบความแห้งยังคงเดิมครับพี่นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จอะไรนะกาลยาไหม ใช่ไหมใช่กาลยาไหมโอ้โหแล้วดูง่ายๆพี่ดูเนื้อดินะครับดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดิ นะครับเป็นพระที่แบบว่าไม่ได้แบบว่ายุกยิกอะไรมากมายเลยพี่ดูดิเนี่ยเดิมๆเลยดูเนื้อดิแก่งไม่เม็ดมวลสารด้วยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ชัดเจนมากนะครับนะองค์นี้ชัดเจนมากเลย ขอเดี๋ยวพี่นะองค์นี้ขอราคานิดนึงนะครับองค์นี้ขอราคานิดนึงครับพี่นะครับเนี่ยเนื้อชัดเจนแล้วมวลสารไม่ต้องไปพูดถึงพี่นะครับจะแจ้งแจ้งเลยดูดิ ขอ500แล้วกันพี่นะครับนะองค์นี้หมายเลข6ขอ500 บาทนะครับนะไม่มีอีกแล้วแล้วพระสวยมากนี่นะครับพระไม่มีหักไม่มีซ่อมนะพี่นะนะครับพระสวยๆเลยองค์นี้ต้องขอ500 บาทนะครับหมายเลข6หมายเลข6 500 บาทนะครับไปต่อเลยพี่นะครับองค์นี้พระนอน พระนอนนะพี่นะนะครับบางหุ่นพรมหรือเปล่าใช่ไหมเจดีเล็กไหมนี่ดูเนื้อเนี่ยนี่ครับพี่ดูเนื้อดูคราบกรุดูพิมพ์ดูทรงนี่นะครับพระนอนพระนอนพี่นี่เป็นรอยขีดไม่ใช่รอยซ่อมนะจะบอกไว้ก่อนเฉยๆนะอันนี้เป็นรอยขีดนะไม่มีหักไม่มีซ่อมนะมาดูได้เลยพี่นะมาดูได้เลยอันนี้สมบูรณ์ครับอันนี้เป็นรอยขีดเฉยๆพี่ตำหนิตำหนิในบล็อกเนี่ย นะครับตำหนิในบล็อกครับพี่นะครับกดแล้วเป็นรอยเส้นนะไม่มีหักในดูเนี่ย นะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะพี่นะนะครับเดี๋ยวจะเห็นว่ารอยขีดตรงนี้รอยหักหรือเปล่าไม่มีหักไม่มีซ่อมครับพี่นะครับนะดูเนื้อนี่เป็นก้อนก้อนเลยพี่เอ้ยนะครับนะเนื้ออย่างก็อะไรนะกระยาศาสตร์เลยนะครับเนื้ออย่างกระยาศาสตร์เลยพี่เอาพระนอนเอา400นะพระนอนขอ400แล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้ก็หูดูนี่เลี่ยมมาเดิมๆเลยพี่นะครับแล้วถ้าบอกองค์นี้ไม่ชัดเจนนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ยไหมดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อนี่ไขขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับองค์นี้พระหูยานนะครับเนื้อนี่ไขขึ้นมาเป็นเม็ดเลย ไขขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นฝ้าเป็นจ้ำเลยพี่เห็นไหมนี่หูยานนี่เอา400นะครับหูยานขอ400 บาทนะครับนะจัดได้จัดไปนะพี่นะครับหูยานขอ400 บาทนะครับนะหลังแบบสวยๆเดิมๆหลังแบบสวยๆเดิมๆเลยพี่เนี่ยนะลึกๆนะครับลึกๆแห้งๆนะครับไม่ได้บอกว่าใหม่ๆออกสีสดๆใสๆดูไข่แล้วกันพี่นะครับมาเป็นเม็ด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 เลย400 บาทนะครับหูยานรายการสุดท้ายรายท้ายสุดครับพี่นะครับนะบางหุ่นพรมเนี่ยนี่เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับฐานคู่บางหุ่นพรมนี่ดูเนื้อเนี่ย นะพระลงกุเนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่เนี่ยค่อยๆไล่ดูเนี่ยนะครับดูคราบน้ำมันตังอิ้วคราบฟองเต้าหู้คราบความเก่าต่างๆนะครับนั่นในพิมพ์ในทรงพระนะครับในพิมพ์ในองค์ในทรงพระนะพี่นะโอ้โหเดิมๆพระเดิมๆเลยพี่นะครับคราบกรุคราบความเก่านะพี่นะกระจุยกระจายนะครับกระจุยกระจายเลยดูเนื้อเนี่ย นะครับแหม่เนื้อมาเป็นชั้นชั้นเลยเนี่ยเป็นไงนะครับนี่คือคราบฝ้าคราบกรุมันฝังอยู่ไงพี่นะครับนี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นะพี่ดูเนื้อด้านหลังนี่คือความเก่านะครับนี่รูปเจดีย์นะคือเข้าใจไหมพี่นะเวลาเราแขวนเราใช้ไปตายางมันคือแบบว่ามันช้ำมันสึกแล้วเห็นไหมมันแทบจะหายไปแล้วพี่นะครับนะแทบจะมองไม่เห็นแล้วองค์นี้นะพี่นะนะครับพระบางขุนพรหมเดิมๆเลยเอาไป500 บาทนะครับหมายเลข7หมายเลข7ใครไวใครได้นะครับ500 บาทนะครับหมายเลข7นะพี่นะนะครับขออนุญาตเขียนเลขนะพี่นะนะครับหมายเลข7 500 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ